สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มาในด้าน S Class ตัวคลาสสิกกันบ้างนะครับ
ครับ
ห่างหายกับการขายรุ่นนี้ไปนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่ารถเนี่ยเขาเป็นรถคลาสสิก
โห ใช่
นะครับจะหาสภาพดีๆแบบนี้ถือว่ายากมากถ้าคุณผู้ชมเห็นสภาพรถคันนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับทำไป
ใช่
ผมบอกเลยเกินมูลค่าตัวรถที่ผมจะขายให้กับคุณผู้ชมอีก
บอกเลยว่าเกินไปไกลด้วย
เกินไปไกล
ใช่
โหใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะคือเจ้า Benz S Class นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เขาเป็นตัว สามร้อย เอส อี กาบเรียบ
ใช่ครับ
นะครับรถคันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ทำไมจดช้าจังวะ เพราะเขาคือตัวนอกสเปคอังกฤษ
ใช่แล้ว
แน่นอนคุณผู้ชมนะครับหลายๆท่านนักสะสมหากันอยู่ฉันต้องการเล่นตัวนอก พอเป็นตัวลอกเขาก็จะมีสลูปมาให้อีก
ใช่
นะครับสลูปใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ใช่
นะครับถ้าเป็นกาบเรียบกับกาบร่องเขาต่างกันแบบไหน
กาบเรียบก็คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือตัว facelift นั่นแหละ
ครับ
อันนี้อย่าจำสลับกันกับ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะเพราะถ้าหนึ่งสี่ศูนย์นะตัวก่อน
อ่า
facelift อ่ะก่อน แอล ซี ไอ
ครับ
เขาจะเป็นกาบเรียบพอ
ครับ
แอล ซี พอ facelift แล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นกาบร่อง
อ่า
แต่ในหนึ่งสองหกเนี่ยกลับกัน
อ่า
ตัวที่เป็นกาบร่องเนี่ยคือตัวก่อน
ครับ
พอเรียบก็เป็นตัว facelift เรียบร้อยแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นตัว facelift แล้ว
ใช่
นะครับนักสะสมห้ามพลาดเด็ดขาดรถขับดีมากใช้งานดีมากไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ครับ
มาดเขาดูเจ้าสัวมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับรถรุ่นนี้ ดับเบิลยู หนึ่งสองหก ยังมีผู้บริหารใช้และมีคนขับรถนั่งหลังอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
แน่นอนครับผมเคยเจอกับตัวเองเนี่ยครับรุ่นพี่ผมเขาเป็นคนขับรถ ให้นายนั่ง
ใช่
ยังใช้หนึ่งสองหกนั่งอยู่เลย
ใช่
ระดับรวยเศรษฐีเป็นร้อยล้านนะสุดยอด
อันนั้นคือเคสที่พี่กอฟเจอใช่ไหม
ครับ
เคสที่ผมเจอผมจะวิ่งปิดไฟแนนซ์
ครับ
คุณผู้ชมลองดูแถวตึกแถวแถวหนึ่งแถวสาทรแล้วกัน
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้บริหารบริษัทไหนอ่ะ
อ่า
ก็นั่งหลังรุ่นนี้เป็นผู้บริหารด้านหลังอยู่เหมือนกัน
เฟี้ยว
สีขาวคันนั้น
ดูดีมาก
ใช่ครับผมอ่าเริ่มด้านหน้าเลยโลโก้
นะครับ
Mercedes benz ดาวลอยนะครับผมโครเมียมก็ยังเงาสวยงามนะครับนี่สปริงก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับกระจังหน้าทั้งหมดเงาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ตัวโลโก้เล็กที่บนกระจังหน้าก็ยังอยู่ครบนะครับกระจังหน้าตรงกลางทั้งหมดไม่มีแตกไม่มีหักกันเลยนะครับทะเบียนอันนี้จริงๆตัวเลขอาจจะธรรมดานะแต่ผมชอบหมวดพยัญชนะด้านหน้านะ
ครับ ดูดิ double พอสำเภา
เออแล้วเป็นหมวดพยัญชนะกรุงเทพด้วย
ใช่
แอบสวยแอบสวย
ครับ
อันนี้ให้กับรถไปนะครับเรื่องไฟหน้าก็ใสสวยงามมากๆเลยนะครับผมเป็นของยี่ห้อ Bosch ด้วยข้างใน reflector โครเมียมก็ยังเงาสวยอยู่นะครับโครเมียมใต้ไฟด้านหน้ายังคงเงาสวยงามเลยแล้วก็ชุดกันชนหน้าอย่างที่ผมบอกว่าเป็น ตัว facelift แล้วอ่าเขาก็จะเป็นตัวกาบเรียบนะครับผมแล้วก็ไฟมุมส้มอยู่ในภาพที่ใสสวยงามเลยนะครับผมคมสันของเขาทุกอย่างตรงเป๊ะสวยงามมากๆนะ
ครับ ครับ
และอันนี้ต้องบอกว่าคือสีเดิมคันนี้สีตรงตาม VIN code ทุกอย่างอยู่ปกติเลยนะ
วินโค้ดเขาชื่อว่าสี
ลืม
จำไม่ได้อีกอ่ะสี
สีเขาคือ blue green metallic
คือเขาจะ เป็นเขียวที่อมฟ้าน้ำทะเลเนอะ
ใช่
คือตอบไม่ถูกอะแต่สวยมาก
ใช่แล้วสีเขาต้องบอกเลยนะ
นะครับ
วันนี้อย่างที่เราพูดมาหลาย ๆ คลิปมาก ช่วงนี้บอกเลยว่ากระแส Mercedes benz ที่เป็น body ทรงสไตล์แบบนี้นะ
ครับ
สีเขียวมาแรงมาก
ถูกต้องครับ
เป็นสีที่คนเล่นผมว่าน่าจะเล่นเยอะที่สุดนะวันนี้แล้ว
สีคนรวยอ่ะสีเขียวอ่ะ
เออ ใช่แล้วสีสันคันนี้สวยงามทั้งคันด้วยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
และล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กเดิมของเจ้า หนึ่งสองหก เขานะครับ สภาพล้อแม็กก็สภาพสวยงามเลยนะครับ และยางเขาก็ถือว่าใช้งานได้นะ ไฟเลี้ยวที่มุมแก้มสีส้มคันนี้ก็ยังมีให้เช่นกันนะครับผมกาบด้านล่างก็แนบสนิทสวยงามทั้งหมดเลย แล้วก็พวกคิ้วโครเมียมที่กาบก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับ กระจกมองข้างเขาเองเลยก็ยังถือว่าสภาพดูดีนะสวยอยู่เลยนะครับผมสีสันทุกอย่างชัดเจนไม่แตกหักร้าวนะ กระจกเขาต้องบอกเลยว่ายังสภาพดีมาก
ครับ
ถ้าเทียบว่าเป็นรถที่ออกจากโรงงานนะ เรานับวันออกจากโรงงานนะ
ครับ ครับพี่วิกกี้สวัสดีครับ
คือปีหนึ่ง คือปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ครับ
ออกจากโรงงานปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจนนับปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูดิว่ากี่ปีแล้วอะ
ครับ
กระจกยังใสสวยอยู่เลยอะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับรถคลาสสิกอันนี้คือเสน่ห์
ครับ
พี่ก๊อฟฟังเสียงปิดประตู แล้วผมไม่ปิดแรงนะผมปิดบันดันเบาๆแค่นี้
อ่ะ เป็นไง
เข้าล็อกเลย
เฟี้ยวนะ
ซึ่งต้องบอกว่าด้วยการเวลามันผ่านมาบางทีตัวถังมันต้องมีการใช้บนถนนต่อให้ไม่อุบัติเหตุเลยนะ
ครับ
การเวลาผ่านไปตัวถังตัวเหล็กยังไงมันต้องมีการเคลื่อนตัวบ้าง
ครับ
บางทีการปิดประตูต่อให้อุบัติเหตุไหนที่ผมพูดเมื่อสักครู่อะบางทีก็ปิดประตูยาก
ถูกต้องครับ
คันนี้ต้องดูแลรักษาดีขนาดไหนนะ
กรึบเขาเรียกว่ากรึบ
กรึบมากทุกประตูเลยดีกว่าไม่ใช่แค่ประตูหน้าฝั่งนั้นนะนี่ผมนะผมปิดเบาๆนะ
อ่าลองดูดิ เป็นไง
เห็นปะ กรคือดีอ่ะแล้วกรึบเลยแล้วบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์มากๆของเขาเลยนะครับผมแล้วก็ตัวคมสันทุกอย่างยังตรงเป๊ะสวยงามมากทั้งหมดนะครับแล้วก็ล้อแม็กด้านหลัง
ใช่ครับ
Mercedes-Benz เขาก็ยังดูดีนะสวยงามเลยแล้วก็ดอกยางก็ยังใช้งานได้ครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับเลนไฟก็ยังใสสวยเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นเลนของยี่ห้อบอสแท้มาด้วยเช่นกันนะแล้วก็ reflector ในก็ยังถือว่าสวยเลยไฟมุมส้มก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพดีสวยเช่นกันนะครับพวกคิวโครเมียมใต้ไฟก็ยังดูดีนะครับเงาสวยงามเลยคมสันที่ฝั่งข้างซ้ายก็ยังตรงเป๊ะสวยงามมากๆทั้งคันแน่นอนนะครับแล้วก็ล้อแม็กอันนี้ก็ถือว่ายังสภาพสวยงามด้วยนะแล้วก็ยางยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ ครับ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวที่แก้มฝั่งข้างซ้ายก็ยังมีให้นะเป็นสีส้มมาเช่นกันนะครับก็ยังสภาพสวยงามเลยภาษีคันนี้เป็น สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ก็ปีหน้านะครับภาษียังไม่ขาดนะจริงๆอ่ะเรารีวิวมาจนตอนนี้อย่างน้อยมันก็ผ่านมาครึ่งขวาแล้วแถบซ้ายได้อีกครึ่งแล้วผมอยากจะบอกว่าหนึ่งสองหกทุกวันนี้เราไม่ต้องคุยกันเรื่องรถสวยเลยนะ
ครับ ครับ
ขอให้สตาร์ทติดวิ่งได้ก่อนดีกว่า
ใช่
ถูกไหม
มัน
มันเป็นรถที่บอกเลยว่าด้วยความที่ว่าอายุเขาค่อนข้างเยอะ
มันแทบจะลงหลุมกันไปหมดแล้วถ้าพูดง่ายๆนะ
มันหายไปเยอะ ใช่ แล้วราคาที่พี่ก๊อฟจะเปิดให้ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเอาสวยเหมือนคันนี้เอามา
ครับ
battle กันเลยนะ
ครับ
ไอ้คันนี้จะกลายเป็นคันที่ถูกที่สุดในตลาดไปเลย
เปิดดูครับตอนนี้มีขายอยู่ สี่ห้า แสน
ใช่
ซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาขายแพงนะผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยรถพวกนี้เนี่ยถ้าเขาปั้นมาเนี่ย
ต้องให้ค่าคุณค่าเขา
เขาต้องให้คุณค่ารถเขานะ
ใช่
หมดเยอะนะครับ
ใช่
สี่ห้าแสนเนี่ยคนซื้อไปเนี่ยถือว่าได้ซื้อทางลัดนะ
ใช่
ถูกไหมครับคุณไม่ต้องไปนั่งปั้นแต่วันนี้ของผมอะไม่ไม่ถึงราคานั้นเพราะว่าผมอะได้รถมาราคาไม่สูง
ใช่ ใช่
ผมก็ขายตามเอากำไรแค่นี้
นิดหน่อย
อ่าใช่
ก็ บอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นรถ หนึ่งสองหก ที่สวยถึงใช้คำว่าสวยมากได้เลย
ใช่ครับ
สวยใสแน่นอนนะครับผมพวกกระจกด้านซ้ายเองเลยอย่างที่ผมบอกเนี่ยดูดิแม้กระทั่งกระจกกระจกเองยังใสสวยหมดเลยอ่ะแล้วก็กลับทุกอย่างก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับล้อแม็กด้านหลังเขาเองเลยสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยนะแล้วก็ยางของเขาก็ยังใช้งานได้นะครับ
ครับ พี่สันติพี่สันติที่จอดรถเสร็จยัง เอาน้องไปดูแลสักคันไปพี่สันติ
มีหนึ่งสองสามแล้วมีเก้าแปดแล้วหนึ่งสองหกสักคันดีนะ
ใช่ ใช่ครับ มาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านบันท้ายไฟท้ายของเขาเลยก็ยังถือว่าสภาพสวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับสามร้อย เอส อี อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยแล้วก็ยังเงาสวยอยู่นะเมื่อเปิดด้านหลังก็ยังเงาสวยเช่นกันโลโก้เบนซ์ก็ยังอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวานะก็ยังถือว่าสภาพสวยไม่แตกนะครับคิ้วโครเมียมด้านล่างเลยทั้งแผงยาวสวยงามมากนะครับผม
ครับ
อ่ะห้องสัมภาระเลย นี่ของเดิมนะเป็นไงสภาพบอกเลยว่าดีมาก
สวย เนียบ ดูดิ
ซ้ายกลางขวาของเดิมก็ยังถือว่าสภาพดูดีสวยสะอาดมากนะครับ
ครับ
พรมที่พื้นก็ยังมีให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตเลยนี่ตัวกระดานด้านนี้อีกหนึ่งแผ่นเลยเปิดออกมาคุณผู้ชมก็จะเจอล้ออะไหล่แล้วก็เจ้าหลุมกระมังพลาสติกแล้วก็แม่แรงแขนเดียวของเขาก็ยังมีให้อยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยด้านหลังชิ้นนี้นี่
ครับ ดูดิ
ต้องบอกว่ามันเป็นเสน่ห์มากนะเพราะว่ารถหลังจากยุคของหนึ่งสองหกพ้นผ่านไปกระโปรงหลังมันจะเป็นแบบยาวลงมาอย่างนี้แล้ว
ครับ อ่า
กระโปรงหลังที่เป็นทรงแบบนี้มันมีน้อยทุกวันนะแล้วมันเป็นทรงที่คลาสสิกมากๆนะครับผมแล้วก็พวกสติกเกอร์ข้างหลังที่ตัวพลาสติกด้านหลังเองเนี่ย
ครับ
ยังดูดีอยู่เลยนะแล้วพลาสติกด้านหลังก็ไม่แตกหักด้วยนะครับ
ครับ
บอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยต้องสุดยอดแห่งการดูแลมากๆถึงข้ามกาลเวลามาได้ขนาดนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ที่กระโปรงด้านหลังเลยนี่สามเหลี่ยมฉุกเฉินของเขาก็ยังมีให้เดิมอยู่ครบนะครับ
มาต่อทางด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินหกสูบเรียง สองพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพัน ซีซี สามพัน ซีซี
ครับ
ก็บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่อัตราเร่งอะไรเงี้ยถือว่ากับเทคโนโลยีของเขาก็ถือว่าขับได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วคันนี้ก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยนะครับผม
ครับ ปัจจุบันนี้เถียงกันไม่ได้ครับ หนึ่งสองหก หลายๆคันที่มีอยู่ไม่
อือฮึ
ยู แซดก็วาง J
กับเจ ใช่
วางเป็น J แล้วไม่พอใส่แก๊สเข้าไปอีก ถูกไหมฮะ
ใช่
จะหาเครื่องเดิมๆแบบนี้ถือว่ายาก บางคันเป็นตัวนอกแบบนี้ สเปคอังกฤษแบบนี้เปิดไปโอ้โหถังแก๊สอยู่ข้างหลัง ไอ้หยา
เสียดายอันนั้นเสียดายเลย
เสียดายรถนะครับ
ใช่ครับผมอันนี้ก็ยังได้เครื่องเดิมที่ไม่ได้ติดแก๊สมาด้วยนะครับผมแล้วก็พวกห้องเครื่องอย่างทุกอย่างก็ยังของเดิมนะครับแห้งสนิทเลยแล้วก็ด้านหน้านี่เลยพี่ก๊อฟ
ครับ
วินโค้ดเดิมคู่ตัวของเขานะครับผมผมเช็ควินโค้ดมาให้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าสักครู่นะครับนี่เลย สี่เก้าหนึ่งสี่ นี่ผมเช็คมาให้นะครับตามนี้เลยนะนี่
ครับ
สี่เก้าหนึ่งสี่ นะครับผม สามร้อย เอส อี นะครับแล้วก็เป็นตัวสเปคอังกฤษนั่นเองนะครับผมแล้วก็สีภายนอกเลย Blue Green Metallic นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าออกจากโรงงานมาปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับสิ่งที่มากับคู่ตัวโรงงานแท้แน่นอนนี่เลยคือเจ้าสลูปโรงงานมีมาให้นะครับผมแล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติสี่สปีดเดิมแท้จากโรงงานมาแล้วด้วย
ครับ
อ่ะก็สำหรับสายใครอะขับคลาสสิกได้เกียร์ธรรมดาเอ้ยไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ ก็ขับกันง่ายๆคลาสสิกชิวๆกันเลยนะครับผมแล้วก็แผ่นนามสกุลเดิมคู่ตัวของเขาก็ยังอยู่นะเพราะว่าคันนี้มันเป็น สามร้อย เอส อี ใช่ไหมก็จะเป็น หนึ่งสองหก คือบอดี้ตัวถังเจ้า สามร้อย เอส อี เนี่ยรหัสตรงนี้เขาต้องเป็น ศูนย์สองสี่
ครับ
นี่ก็จะเป็น ศูนย์สองสี่ ตรงแน่นอนนะครับ
ภายนอกวันเนียบแล้วสีภายนอกไม่ต้องเก็บเลยเดี๋ยวมาดูภายในกันครับมาดูสิครับว่ารถอายุเยอะๆขนาดนี้เนี่ยอายุสี่สิบปีเนี่ย
ใช่แล้ว
สภาพเขาเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ครับ
ถึงบอกว่าเจ้าของหมดไปเยอะนะครับ
ใช่แล้ว
ให้ได้ออกเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะแผงประตูเนียบมากครับ
ใช่ครับ
ลายไม้สวยงามครับปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าไม่มีหลุดเลยครับ
ใช่แล้วมาแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับลง นี่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ขึ้น ยังใช้งานได้อยู่เช่นกันนะครับลงที่เลยเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับปรับไปทางซ้าย ขวา แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงนะครับใช้งานได้ปกติเลย
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะสวยงามไม่แตกไม่ขาด ไม่ฉีกนะครับกริบมากครับ
ใช่แล้วมาดูระบบไฟฟ้ากันเลยนะครับเป็นไงรถอายุเกือบสี่สิบปี
เดินหน้านะครับ
ถอยหลังนะก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็แม้กระทั่งตัวพนักพิงของเขานะครับนี่เลยขึ้น
ครับ
แล้วก็ลงเป็นไงระบบไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้ดีเยี่ยมปกติเลยนะครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคอนโซลสวยงามลายไม้สวยงามช่องแอร์สวยงามเห็นไหมฮะคอนโซลเดิมจากโรงงานครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผม
ช่องแอร์ตรงกลางเป็นไงบ้างครับ
โอ้สวยเลยใช้งานปรับนี่ทิศทางใช้ได้ปกติเลยนะครับผมลายไม้ตรงกลางก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมพวกปุ่มปรับพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็วิทยุเป็นของ
ครับ
เจ วี ซี มาก็ใช้งานได้เช่นกันนะตรงนี้เริ่มเปิดออกมานี่คุณผู้ชมก็จะเจอที่จุดบุหรี่ในนี้ยังมีให้อยู่นะครับแล้วก็ที่ขีดบุหรี่เขาเองเลยก็ยังมีเช่นกันนะคือต้องบอกว่าพวกนี้เก็บพวกนี้บางทีตามอายุการใช้งานของเขามันก็แตกหักนะนี่ยังดึงออกมาได้นะครับผมเพราะว่าเราเราดึงกลมาเนี่ยเห็นว่ากลไกนี้ต้องพังงกขึ้นตามมาด้วย
ครับ
ยังใช้ได้อยู่เลยอะนะระบบดีมากนะครับผมตรงเกตถาดใส่ของก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับลายไม้ตรงกลางก็ยังถือว่าสวยอยู่นะแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติสี่สปีดอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติครบถ้วนนะครับชุด control กระจกเองเลยก็ยังสภาพปุ่มสวยงามนะนี่แทบไม่ลอกกันเลยนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนนี่ นะแข็งแรงยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็พรมด้านล่างเลยนี่ก็ยังถือว่าเป็นชิ้นสีเทาที่ยังสะอาดมากๆเลยครับ
มาต่อมาที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยกริบดูดี
ครับ
ดูสวยอ่ะดูหรูอ่ะนะครับ
แล้วสภาพมันดีมากอ่ะ
ท่านใดได้รถคันนี้ไปนะครับคุณไม่ต้องไปปั้นนะครับ
ใช่
สวยงามจริงนะครับ
ใช่แล้ว
จัดไปครับ
นะกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ก็ยังคงใช้งานได้นะครับผมส่วนฝั่งคนขับเขาจะเป็นกระจกแบบปรับมือปรับข้างด้วยมือ
อ่าปรับมือเดี๋ยวผมปรับให้ดูขึ้นลงซ้ายขวาเห็นไหมฮะปรับได้นะครับ
ใช่ครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผู้ชมครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดครับ เป็นไงฮะ สวยไหมครับ
สวยมาก
ดูดิ โอ้โห เฟี้ยว
นะแล้วดูระบบไฟฟ้าเขาเลยดิเห็นไหมเดินหน้าได้ ถอยหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็กระดกได้ด้วยนี่นะแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงนะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานสภาพสวยงามอีกเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
โลโก้เบนซ์นะครับอยู่ชัดเจนนะครับ
ใช่
อ่า
มาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์ก็สภาพใสสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ความเป็นตัวนอกของเขาคุณผู้ชมจะได้เป็นไมล์สองชั้นแท้อย่างนี้มาจากโรงงานด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วรถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ไมล์เท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการก้อไมล์เด็ดขาดนะครับ
ถูกต้องครับ
มาต่อเลยนี่เปิดออกมานะครับผมก็จะมีกระจกมีไฟแต่งหน้าติดด้วย
นะโอ้โห
นะใช้งานได้ดีปกติเลย
ปกติกลับบ้านเกิดหมดแล้วครับ ไม่เหลือหรอกครับกระจกกับไฟแต่งหน้านะครับ
โอ้โหบอกแล้วเจ้าของเก่านี่สุดยอดแห่งการดูแลรถมากอ่ะตรงนี้ชิ้นที่สามตรงกลางก็ยังเปิดได้นะครับส่วนฝั่งข้างซ้ายเปิดปุ๊บออกมาเลยนะครับผมนี่ติดติดอยู่นะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นคอนแทคสกปรกเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวคีนให้นี่เห็นไหมติดอยู่นะเดี๋ยวจัดการให้เอาให้ใช้งานได้ปกตินะครับผมส่วนไฟเพดานตรงกลางเลยยังติดปกติเช่นกันนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยไฮไลท์สำหรับรถที่ไม่ได้มีในทุกคันแน่นอนสำหรับหนึ่งสองหกนะ
ครับ ครับ
คันนี้มีมาให้แท้จากโรงงานด้วยที่ผมเช็คใน วินโค้ดให้ดูแล้วนะ
ครับ
กระดกก่อนดีกว่าพี่ก๊อฟยังไม่ต้องเปิด นี่ออปชั่นกระดกยังใช้งานได้อยู่เลย
นะ
นี่เรากระดกเวลาเราระบายอากาศนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติเลยหรือว่าถ้าเราจะเปิดออกไปเลยแบบนี้ เห็นไหมก็ยังลื่นนะ
ครับ
ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวรางเขานี่บอกเลยไม่มีเสียงก๊อบแก๊บออดแอดอะไรเลยนะครับผมใช้งานได้ลื่นสมบูรณ์มากๆนะครับขอเปิดไว้แล้วก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูด้านหลังต่อจะได้สว่างๆกันหน่อย
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากอีกเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
ลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับเห็นไหมฮะเก๊ะทุกอย่างสวยงามครับ
ใช่ นี่ยังกางออกใช้งานได้ปกติด้วยไงสมบูรณ์
เป็นไง พอจะไปจอดอยู่ที่คฤหาสน์ใครได้บ้างไหมครับ
<laughs>
พอจะไปจอดอยู่ในโรงรถเก็บสะสมของใครได้บ้างไหมครับดูสิครับ
ดูดิกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะเห็นไหมลงขึ้นลื่นๆเลยนะครับผมก็สำหรับคันนี้บอกเลยอะถ้าใครชอบเอาไปขับแบบโชว์อะไรหน่อยนะ
ครับ
ไม่อายแน่นอน
ขับเข้างานออกงานได้เลยครับ
โอ้ยสบาย
หรือว่าท่านที่ทำธุรกิจเป็นผู้บริหารใหญ่ๆขับรถไปออกงานอีวงอีเวนต์ได้เลยครับมีคนขับให้หนึ่งคนดูดีมากนะครับมีแต่คนมองนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมมาแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะครับแผงประตูเขาก็ถือว่าสภาพสวยอยู่เช่นกันนะครับลายไม้ยังคงเงาสวยงามอยู่นะแล้วก็แผงด้านข้างก็ตึงเป๊ะไม่ขาดเช่นกันนะครับที่คีบบุรีฝั่งข้างซ้ายเลยเปิดออกมาก็ยังใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าต่อเลยนี่ลง ขึ้นนะลื่นๆใช้งานได้ดีเยี่ยมปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลังบ้างนะครับเบาะตอนหลังเขาก็สภาพหนังก็ยังถือว่าสวยงามมากนะนี่เห็นว่าได้ไม่มีขาดไม่มีร่นไม่มีปีเลยทั้งตัวรองก้นแล้วก็ตัวพนักพิงเลยนะครับส่วนแผงซาวด้านหลังนี่พวกชุดกล่องด้านหลังนี่ นะยังอยู่นะครับผมเปิดออกใช้งานได้ปกติทั้งสองกล่องเขาเลยนะครับก็แผงซาวด้านหลังก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับแล้วก็คันนี้เขาจะมีที่เท้าแขนด้วยนี่เลยในสไตล์ S-Class นั่งหรูหราอย่างนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่านั่งสบายมากๆนะครับแล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังนี่เขาก็มีมาให้ด้วยนะช่องแอร์ด้านหลังก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับที่เบาะด้านหลังเลยนี่ตัวตะข่ายเขาก็ยังมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะก็ยังถือว่าอยู่ครบถือว่ายังสภาพสวยงามด้วยนะส่วนผ้าหลังคาเขาเองเลยก็บอกเลยว่าสะอาดมาก
ดูสิ
ตึงเป๊ะด้วย
ครับ
นะก็บอกแล้วคันนี้ใครได้ไปอ่ะ ไม่ต้องปั้นเลย
ถูกต้องครับ
เติมน้ำมันขับอย่างเดียวรอมาอะไรผู้บริหารหรือสะสมดีมาก
ครับ ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองหก คันงามคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ให้ดูนะครับผ้าหลังคาเธอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะหารถเสียบเอ่อเพียบพร้อมสวยๆแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ารถเขามีอายุเยอะแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
ต้องเป็นรถที่เขา ทำมาแล้วแบบนี้แหละครับ คุณได้ไปถึงคุ้มค่านะครับ ทุกอย่างสวยงามดีนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้ขับแล้วดูแบบ
นี่แล้วอยากให้ดูนิดนึงด้วยนะนี่ข้างนอกแดดจ้า
อ่า ครับ
ฟิล์มใส
ครับ
อ้าวผมไม่มีเหงื่อ
แอร์เย็นนะครับ
ถือว่าแอร์เย็นเลยนะสำหรับตระกูลหนึ่งสองหกแบบนี้ที่เป็นอย่างเครื่องเดิมนะ
ใช่ครับ แล้วผมเป็นคน feel ที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับ นั่งดีมาก
ใช่
สมกับที่เขาเป็น S Class นะครับ
ใช่แล้ว
แต่ก็ต้องได้รถดีๆแบบนี้ด้วยนะ ถึงจะนั่งดีนะครับ
ใช่
อ่า นี่
นี่แล้วเมื่อกี้ตกหลายหลุมแล้วนะแล้วบอกพี่กอฟพูดไปช่วงล่างเงียบนะแล้วก็นิ่มด้วยนี่แล้วเดี๋ยวอันนี้ผมขับแบบไม่ได้
ครับ
kick down เลยนะนี่ไต่รอบธรรมดานะอันนี้
ครับ
นี่ดูเปลี่ยนเกียร์บอกเลยเปลี่ยนนิ่มนะแล้วก็ feel เครื่องเขาก็นุ่มนวลในสไตล์หกสูบของเจ้า
อ่า ดูดิ ครับ
S-Class เขาเลยนะครับ
ใช่ครับ
มาทีนี้จะ kick down ดูนิดนึง
โอ้โห ดูดิครับ เปิดมาเลยนะครับไม่มีสะดุดนะครับ
นะ กดมานะ นี่แล้วดูจังหวะเปลี่ยนเกียร์นิ่มๆ
ดูดิครับ
ปึ๊บนี่ไง
โอ้โห ดูดิเกียร์เปลี่ยน
นิ่มมาล่ะ
ไม่มีชักเกยอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่กระตึงกระตังด้วยก็สำหรับใครที่อยากหาหนึ่งสองหกที่เป็นในตระกูลเครื่องเดิมนะ
ครับ
บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้คันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยอัตราเร่งหรือว่าแม้กระทั่งขับช้าๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นรถที่ขับดีมาก
ครับ
ขับไปในทางที่ดีเลยแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการถือยาวๆถ้าเป็นเครื่องเดิมยังไงก็ได้เปรียบกว่าแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนผู้ชมชอบนะแต่ถ้าให้ชอบแบบอยากขับเดิมๆขับความคลาสสิกอยากถือยาวๆแล้วแบบให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เครื่องเดิมแบบคันนี้แหละตอบโจทย์แน่นอน
ถูกต้องครับ อ่า บางท่านก็ไปติดแก๊สวางเจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ยถ้ารุ่นนี้หนึ่งสองหกถ้าหาเครื่องเดิมนะถ้าเอาเป็นสัดส่วนในตลาดนะ
ครับ
ผมว่าเครื่องเดิมตอนนี้ที่เห็นเห็นขายอยู่นะสมมติสิบคันจะเจอเครื่องเดิมแค่ หนึ่งถึงสอง คันแค่นั้นแหละ
ถูกต้องครับ
ที่เหลือก็เจหมดแล้วก็
ถ้าเจอก็ไม่ใช่ราคาแบบถูกๆนะครับ
ใช่
ก็ตาม ตามสภาพเขาขึ้นไปอะครับ
ก็ผมถึงกล้าบอกไงว่าคันนี้ถ้าคุณผู้ชมลองดูในตลาดได้นะ
ครับ
คันนี้จะเป็นหนึ่งสองหกที่เครื่องเดิมแทบจะถูกที่สุดในตลาดแล้ว
ถูกต้องครับ
ทั้งสีสันทั้งผิวพรรณคุณผู้ชมลองดูตามที่เรารีวิวให้แล้วกันว่าแบบสวยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะ
ครับ
ก็เครื่องยนต์นะครับผมสมบูรณ์เลยเมื่อกี้อัตราเร่งทุกอย่างกดมาให้ชมแล้วก็ยังถือว่าปกติอยู่นะครับเกียร์ทั้ง kick down แล้วก็ตอนนี้ขับคันช้าๆเนี่ยเปลี่ยนนุ่มทั้งหมดแน่นอน
ครับ
ส่วนช่วงล่างเขานะบอกเลยว่าเป็น feel ที่สมบูรณ์มากๆแล้วแบบตัว feeling ของเขาว่า S Class แท้ๆนุ่มนวลนั่งสบายแล้วก็ด้วยความตัวใหญ่ของตัวถังเขาว่าผมดูนั่งผมนั่งคู่อเนกขเนกสบายมาก
อ่า ท่านใดที่มี ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ อยู่แล้ว ก็อย่าลืมเอา หนึ่งสองหก เข้ากลูไปเก็บกับเขาด้วยนะครับ ดูสิครับ นี่จำคอสะพานนะครับ
นะ
โอ้โห ลงแบบนิ่มๆเลย
โอ้สบาย
เป็นไง
ก็
เฟี้ยวนะ
ต่อจากพี่ก๊อฟบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือถ้าใครมีหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
เอาเอาหนึ่งสองหกไปเก็บด้วยสักหน่อยนะโอ้เป็นคอลเลกชันที่แบบคุณผู้ชมสะสมนะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าเก็บอ่ะเพราะว่าไอ้หนึ่งสองหกมันเชื่อเหอะตามกลไกของมันแล้วว่ามันจะหายไปทุกวัน
อ่า ถูกต้องครับ รถเขาจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ได้ตอนสวยๆได้ตอนราคาดีๆอย่างนี้ก็ รีบคว้า
เพราะว่าพื้นฐานรถถ้าเกิดว่าจะเอามาปั้นหรือจะเอามาเก็บเนี่ยต้องเป็นพื้นฐานรถที่ดีมานะครับ
ใช่
ถ้าเอาผุๆมานะครับ ผมบอกเลยว่าหมดเยอะนะครับ
ใช่แล้วนี่พี่ก๊อฟเพิ่งตัดจบ
อ่า
ตอนรีวิวในรถอ่ะลืมบิลนึง
อ่า
นี่เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เดี๋ยวขอจอดก่อน
ครับ
แวบนี่ขออนุญาตจอดสักครู่นะนี่จะบอกว่าบิลอ้าวบิลหายไปไหนเอาบิลอยู่นี่แหมจะบอกว่าบิลอันนี้เพิ่งสวิตไปเมื่อตอนที่เดือนวันที่เก้าเดือนพฤษภาคม
ครับ
ค่าสวิตทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวอาวาล์วกักแรงดันน้ำมันของเจ้ารุ่นนี้เขานะ
ครับ
แล้วพวกแอร์โฟฝักบัวหัวฉีดอะไรพวกนี้ต่างๆนานาเนี่ยมูลค่า สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
เป็นยังไง นี่มีบิลมาให้
มีบิลให้เจ้าของบอกเลยว่าทำถึงมาก
เป็นไง เฟี้ยว
เฟี้ยว
นะครับ
ก็ถ้าใครหาอยู่นะลองตัดสินใจดูครับผม
ลงมาเป็นคุณท่านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ นี่ ผู้บริหารนั่งหลังเองยังได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองหก สามร้อย เอส อี คันงามคันนี้
ครับ
อย่าลืมว่าเขาเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษและคุณผู้ชมยังได้รถที่เป็นสีเขียวแบบนี้ด้วยขออนุญาตเรียกว่าเรียกเรียกว่าสีเขียวแล้วกัน
เขียวใช่
ปกติชื่ออะไรนะเมื่อกี้ Green Blue Metallic อะอะไรนะ
ผมคือที่ผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะผมจำสลับผมจำไม่ได้ว่า
อ่า
green หรือ blue หรือ blue หรือ green
เออนั่นแหละนะครับ
เอาเป็นว่านั่นแหละมันคือสองสองเฉดนี้แหละเป็น metallic
อ่านะครับแต่จริงๆแล้วเรามันจะเป็นอมเขียวซึ่งสวยจริง
สวยมาก
นะครับรถมีสลูปใช้งานได้ปกติภายในโคตรสวย
ใช่
คุณลองคิดดูเขาต้องทุ่มเม็ดเงินขนาดไหนเพื่อจะดูแลรักษารถให้ออกมาเป็นสภาพแบบนี้ ถ้าทำเองจุกหรือถ้าไม่เชื่อ ไปซื้อสภาพถูกๆมาหนึ่งคันแล้วไปลองปั้นดูนะครับใช้เวลาระยะเวลากี่ปีกี่เดือนลองคำนวณดูด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้สำเร็จรูปแบบนี้จัดให้กับคุณผู้ชมในราคาที่จับต้องได้สำหรับคนที่อยากเล่น S Class แบบคลาสสิกจริงๆใครมีปาวานอยู่แล้วใครมีจัมโบ้อยู่แล้วเอาหนึ่งสองหกเก็บเข้ากรุไปด้วย รู้จักจัมโบ้ว่าเกิดทันปะ
ไม่ไม่ทันจริงๆอันนี้
หนึ่งหนึ่งหกไงโท
เออที่ร้านเคยเอามาขายอยู่แต่ตอนตอนนั้นยังไม่ได้รีวิว
เคย ใช่เล่นถ้าเล่นจัมโบ้ต้องกันชนหน้า big bumper
อ่ะอ่ะอันนั้นของพี่เริ่มลึกแล้ว
รอรอ เกิดไม่ทันนี่เรา
เราวัยรุ่นอยู่
อ่านะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ ทะลุตัวรถตัวรถทำไปไกลกว่านี้เยอะ
คือเอาเป็นว่าคือการดูแลมันแนนค่าทำทุกอย่างให้สวยได้ขนาดเนี้ย
นะครับ ครับ
เหมือนแถมตัวรถให้ฟรีเลยอ่ะ
ถูกต้องครับสอง สาม เก้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้และขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรนะครับอย่าลืมนะเลขก็ double พอสำเภานะหายากนะเบิ้ลตัวอักษรนะ
ครับ ใช่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และ subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้